สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามาเรียนเทรดกันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ก่อนอื่นถ้าใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะครับผมจะเป็นในเรื่องของ Risk Reward Ratio นะครับใน part นี้จะไม่มีนะครับเกี่ยวกับกราฟเลยนะครับแต่เป็นเรื่องที่สำคัญและมองข้ามไม่ได้ครับเป็นยังไงเรามาฟังกันครับผม Risk Reward Ratio นะครับหรือที่เรียกว่า RR นะครับผมมันคืออะไร RR คืออะไรนะครับ RR Risk Reward Ratio นะครับคืออัตราส่วนระหว่างผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับ กับความเสี่ยงที่เรารับได้แต่ละครั้งในการเทรดนะครับ ซึ่งเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมย้ำเลยว่าถ้าต้องการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งนะครับผมต้องรู้นะครับเป็นพื้นฐานแรก ๆ เลยทำไม RR ถึงสำคัญนะครับผม เพราะ RR นะครับช่วยให้เทรดเดอร์สามารถจัดการความเสี่ยงและควบคุมการขาดทุนให้อยู่ในระดับที่สามารถยอมรับได้นะครับผมเป็นยังไงไปดูกันต่อ นี่นะครับจะเป็นวิธีการคำนวณ RR นะครับหรือว่าการคำนวณ Risk Reward Ratio นะครับผมสูตรการคำนวณนะครับผมคือเอากำไรนะครับที่เราคาดหวังเนี่ยเอามาหารกับนะครับการขาดทุนที่เรายอมรับได้นะครับโอเค ผมจะขยายความตรงนี้ให้ฟังนะครับผมกำไรที่คาดหวังนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะใช้นะครับหน่วยเป็น point นะครับผมหน่วยเป็น point เพราะว่าการเทรดนะครับในการเทรดเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็น pip หรือว่า point นะครับผมส่วนการขาดทุนที่ยอมรับได้นะครับ ก็จะเป็น point เช่นกันนะครับpoint ตรงฝั่งนี้นะครับคือ point ฝั่งของการ take profit นะครับหรือว่าการเก็บกำไรนะครับ เราคาดว่าเราต้องการจะเก็บกำไรนะครับกี่ point ส่วนข้างล่างนะครับผมการขาดทุนที่ยอมรับได้นะครับ คือเรานะครับต้องการนะครับขาดทุนได้มากที่สุดนะครับกี่ point ก็คือ SL ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับการเอาระยะนะครับของ TP มาหาร SL นะครับผมจะเกิด risk reward ratio ขึ้นมา โอเคนะครับ ไปดูกันต่อ ยกตัวอย่างนะครับ การคำนวณนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าสักครู่นะครับ สมมุติว่านะครับ ในการเทรดครั้งนี้นะครับผม สมมติว่าผมต้องการที่จะกราฟมันย่อลงมาแล้ว เอ้ย ผมต้องการ buy ตรงนี้นะครับ เอ้ย ผมต้องการเล่นหน้า buy นะครับ ซึ่งผมนะครับจะคำนวณ RR หรือว่าความคุ้มค่าในการเทรดยังไงนะครับผม ผมนะครับจะต้องรู้นะครับ 2 จุดก่อนก็คือรู้จุด stop loss นะครับและรู้จุด take profit นะครับ 2 จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้องรู้นะครับผม เมื่อเรารู้แล้วนะครับผม ในครั้งนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าเป็น stop loss นะครับระยะ 100 จุดประมาณตรงนี้ SL นะครับผม 100 จุดนะครับและ take profit นะครับหรือจุดที่เราคาดว่าเราจะเก็บกำไรนะครับ ประมาณ 300 จุดตรงนี้ take profit นะครับ ตรงนี้ประมาณ 300 จุด นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ผมก็เอานะครับผมเอา TP นะครับมาหารกับ RR นะครับ อัตราส่วนตรงนี้นะครับ จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 300 นะครับ หาร 100 นะครับ ผมจะได้เป็น 1 ต่อ 3 ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับผมอัตราส่วนนะครับ ความคุ้มค่านะครับ ระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทนนะครับ คือ RR 1 ต่อ 3 ครับผม อันนี้นะครับจะไปยกตัวอย่างนะครับ การใช้คำนวณ RR ไม่ว่าคุณนะครับจะเทรดนะครับ กะระยะ TP เท่าไหร่หรือว่า SL เท่าไหร่นะครับ ทุกครั้งคุณจะต้องมีการคำนวณนะครับ Risk Reward Ratio ก่อนเข้าเทรดเสมอนะครับ เมื่อคุณคำนวณแล้วนะครับผมคุณจะรู้ว่าความคุ้มค่าในการเทรดตรงนี้นะครับ เป็นยังไง โอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะมองไม่เห็นถึงความสำคัญนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเทรดเดอร์คนไหนนะครับ ไม่รู้จักคำว่า Risk Reward นะครับ เทรดเดอร์คนนั้นไม่ต่างจากพนันนะครับผม โอเคนะครับ สมมุติเรื่องการพนันละกันนะครับ ผมจะให้ mindset อย่างนี้ละกันนะครับ ว่าการเทรดเนี่ยจริงๆไม่มีใครนะครับล่วงรู้เกี่ยวกับอนาคตนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำให้ดีที่สุดนะครับ คือการวิเคราะห์และคาดการณ์นะครับ ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายนะครับ ผลลัพธ์ที่มันจะออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นถูกหรือผิดก็ตามนะครับผม เราต้องคิดเอาไว้เสมอว่าการเทรดมันคือ 50-50 ย้ำนะครับ จริงๆมันไม่ได้เป็น 50-50 แต่เราต้องคิดเอาไว้เสมอว่ามันเป็น 50-50 นะครับ โอเค เมื่อมันเป็น 50-50 ไปแล้วนะครับผม เรารู้อยู่แล้วว่าระยะยาวนะครับผม ถ้าเราเทรดตามระบบนะครับ ยังไงมันก็เป็น 50 อย่างน้อยนะครับ แพ้ครึ่งชนะครึ่ง ซึ่งตรงของเรื่องของ Risk Reward นะครับ จะเข้ามาช่วยเรานะครับผม ในการที่เรานะครับ จะสามารถเอาชนะตลาดได้ ยังไงไปดูกัน ผมอยากให้ทุกคนนะครับ เข้าใจคำว่า win rate ก่อนนะครับ อันนี้เป็นคำที่ง่ายมานะครับ win rate แปลตรงๆคืออัตราชนะใช่ไหมครับผม มันคืออัตราส่วนนะครับของจำนวนการเทรดที่ชนะนะครับ เทียบกับการเทรดทั้งหมด สมมุติคุณเทรด 10 ครั้งนะครับผม คุณชนะ 10 ครั้งเลยนะครับ แสดงว่า win rate คุณอยู่ที่ 100% ถ้าคุณเทรด 10 ครั้งนะครับผม คุณชนะแค่ 5 ครั้ง แสดงว่า win rate คุณอยู่ที่ 50% ถ้าคุณเทรด 10 ครั้งนะครับผม แล้วคุณชนะแค่ 1 ครั้ง แสดงว่าคุณนะครับมี win rate อยู่ที่ 10% get ไหมฮะ อันนี้เป็นอะไรที่มันคำนวณง่ายๆเนาะนะครับ โอเค ต่อจากนี้นะครับ ผมจะเอานะครับ RR และ win rate เอามาเขียนกราฟความสัมพันธ์ให้ดูนะครับ อันนี้ผม generate ออกมาแล้วนะครับ ผมเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง win rate นะครับและ RR ถ้าเรานะครับต้องการอยู่รอดในตลาดการเทรดนะครับผม RR 1 ต่อ 1 เนี่ยเปรียบเทียบเสมือนการพนันละกันนะครับผม การพนันถ้าเรานะครับต้องการที่จะไม่ได้ไม่เสียนะครับผม หรือว่าไม่ขาดทุนเนี่ย เรานะครับต้องใช้นะครับ win rate ที่ 50% นะครับ หรือว่าถูกครึ่งแพ้ครึ่งนะครับผมชนะครึ่งแพ้ครึ่ง ถ้าเราใช้ risk reward นะครับ หรือว่าความคุ้มค่าในการเทรดนะครับผม 1 ต่อ 1 นะครับผมเราต้องมี win rate อยู่ที่ 50% นะครับ แต่การเทรดนะครับ เมื่อเรารู้ risk reward ratio แล้วนะครับผมมาดูตรงนี้นะครับผม ถ้า risk reward นะครับ 1 ต่อ 2 สังเกตไหมดูตรงนี้นะครับผม ทุกคนดูตรงนี้นะครับผม ถ้า Risk Reward นะครับผม1ต่อ2สังเกตเลยว่าเรานะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ RR นะครับ1ต่อ1หรือถ้าเราเทรดเสีย 10 เหรียญแล้วเราเทรดได้ 10 เหรียญเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ win rate ที่ 50%ถึงเราจะไม่ได้ไม่เสียใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรานะครับใช้ Risk Reward นะครับเป็น1ต่อ2นะครับผม เรานะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ win rate ที่มันสูงขนาดนั้นครับผม สังเกตเลยว่าตรงนี้นะครับผลพอดกราฟออกมาให้ดูแล้วว่า ถ้าเรานะครับผมเทรดนะครับ เมื่อเราแพ้ลบ 10 เหรียญ แต่ถ้าเราชนะนะครับ เราจะบวกมา 20 เหรียญ อันนี้คือความหมายของ RR 1ต่อ2นะครับถ้าเราเทรดแบบนี้นะครับผม เราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะครึ่งแพ้ครึ่งครับ แต่เรานะครับเพียงแค่ชนะแค่ 33%นะครับ เราก็สามารถอยู่รอดในตลาดได้แล้ว get ไหมฮะ มาดูกันต่อครับ RR 1ต่อ3ล่ะ RR 1ต่อ3นะครับ สังเกตเลยว่าใช้ win rate แค่ 25%เองนะครับ คุณก็สามารถอยู่รอดในตลาดนี้แล้วนะครับคำว่า 25%นี่คือสมมุติคุณเทรด 100 ครั้งนะครับ แล้วคุณเทรดเสียไป 75 ครั้งนะครับ โดยใช้ RR 1ต่อ3นะครับ คุณก็ยังไม่ขาดทุนนะครับ สังเกตไหมว่าเราเทรดเสียนะครับ มากกว่าครึ่งอีกนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ขาดทุน เพราะว่าเรามีนะครับ Risk Reward ที่มันสูงเอามาช่วยนะครับ หรืออย่างตรงนี้นะครับ RR 1ต่อ5เห็นไหม RR 1ต่อ5นะครับ อันนี้ก็คือสูงเลยนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ win rate ที่มันมากกว่า 20%ด้วยซ้ำนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะประมาณ 9%ได้นะครับ ไม่แน่ใจ สังเกตไหมครับว่ายิ่งนะครับ ยิ่งเรามี Risk Reward ที่มันสูงนะครับ win rate นะครับที่เราใช้เนี่ยมันก็จะต่ำลงไปเช่นกันนะครับผม ถ้าเรานะครับต้องการที่จะใช้ Risk Reward ที่มันต่ำนะครับ เราต้องมี win rate ที่มันสูงนะครับ เราถึงจะสามารถอยู่รอดกับตลาดนี้ได้ get ไหมครับ อันนี้นะครับคือความอัศจรรย์นะครับของ Risk Reward Ratio ครับ หรือว่าการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกำไรและขาดทุนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ เอามาปรับใช้กับแผนตัวเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า RR นะครับ RR Risk Reward ที่มันต่ำเนี่ยนะครับ มันไม่ดีนะครับ ซึ่งผมนะครับเป็นคนหนึ่งที่เทรด Risk Reward ที่มันต่ำครับ แต่ผมมี win rate ที่มันสูง get ไหมนะครับ ดังนั้นไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับ ว่าคุณต้องใช้ RR ที่มันสูงหรือว่า RR ที่มันต่ำนะครับ แต่นะครับวิเคราะห์จากนะครับพฤติกรรมการเทรดตัวเองว่าคุณนะครับผมมีพฤติกรรมยังไงถ้าคุณนะครับต้องการที่จะใช้ win rate ที่มันสูงเนี่ยสมมุติคุณเทรด10 ไม้คุณชนะ 8 นะครับผม คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ RR ที่มันสูงครับ แต่ถ้าว่าคุณนะครับ เอ้ยลองละ เอ้ยฉันลองเทรดละ แล้วฉันรู้สึกว่าฉันเหมาะกับการเทรด RR ที่มันยาวมากกว่า ถึงแม้ฉันเทรด 10 ครั้งนะครับ ฉันแพ้ไป 8 ครั้ง ฉันก็ไม่ขาดทุน get ไหมฮะ แต่นะครับ แต่ทุกอย่างนะครับผมมันคือความสมดุลครับ ถ้าคุณนะครับยิ่งใช้ RR ที่มันสูงนะครับผม win rate คุณนะครับ ตามธรรมชาติก็จะยิ่งน้อยลงเช่นกันนะครับ ดังนั้นไม่มีผิดหรือว่าไม่มีถูกนะครับผมแค่อยากให้ทุกคนนะครับ เอาไปปรับกับการเทรดของตัวเอง get ไหมฮะ โอเคนะครับ ไปกันต่อ วิธีเลือกนะครับ RR ที่เหมาะสมนะครับกับสไตล์การเทรดนะครับทำยังไงนะครับ ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของคุณครับ หากคุณเป็นเทรดเดอร์ scalper นะครับ อาจจะต้องใช้ RR ต่ำที่มันต่ำครับ ถามว่า scalper เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแปลว่าอะไรนะครับ แปลว่านักเทรดที่เขาชอบเทรดระยะสั้นนะครับผมเทรดประมาณ 10-15 นาทีปิด ไม่ถึงชั่วโมงปิดอะไรครับเขาเรียกว่า scalper นะครับ แต่หากเป็น swing trade นะครับผมควรใช้ RR ที่มันสูงขึ้นครับ เพราะว่า swing trade นะครับ จะใช้นะครับเวลาที่มันถือออเดอร์นานกว่านะครับ ถ้าเป็น scalper นะครับด้วยระยะเวลาที่มันน้อยเนี่ยครับไม่มีทางที่กราฟนะครับจะวิ่งให้เราเยอะขนาดนั้นนะครับ get ไหมว่าเมื่อเวลาน้อยเนี่ยกราฟมันก็จะวิ่งน้อยเช่นกันดังนั้น ก็ควรใช้ RR ที่มันต่ำนะครับ แต่ถ้านะครับเป็นสาย swing trade นะครับก็ควรใช้ RR ที่มันสูงขึ้นนะครับ เพราะกราฟเนี่ยมี position ที่เราให้เราวิ่งมากขึ้นนะครับผมโอเค ดังนั้นนะครับผม Risk Reward Ratio นะครับในเรื่องนี้นะครับผมก็เชื่อว่านะครับ ทุกคนจะสามารถเอาไปปรับกับกลยุทธ์ของตัวเองได้ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยนะครับในการใช้ Risk Reward Ratio นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของผม และจากลูกศิษย์เทรดเดอร์ของผมด้วยนะครับ ที่เขาแชร์มานะครับ ข้อ 1 คือนะครับการตั้ง RR สูงเกินไปครับ สมมุติคุณเทรด RR 1ต่อ 10 เอ้ย เราเทรด 10 ครั้งเนี่ย เราชนะแค่ครั้งเดียวนะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ อันนี้คือ RR 1 1ต่อ 10 แต่บางครั้งนะครับมันก็เป็นดาบสองคมนะครับ เมื่อคุณตั้ง RR ที่มันสูงเกินไปนะครับผม ดังนั้นคุณนะครับก็ต้องมีเงินสำรองใช่ไหมครับ ที่พร้อมจะผิดพลาดนะครับ เพราะถ้าคุณชนะแค่ครั้งเดียวเนี่ย คุณก็สามารถ recover นะครับทุนกับกำไรกลับมาได้ แต่นะครับแต่ถ้าเราไม่มีทุนมากพอนะครับ ที่จะแบ่ง buffer เอาไว้สำรองนะครับ ในการที่เราจะเทรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติเทรด 10 ครั้งเนี่ย เราเทรดแพ้ไป 4 ครั้งแล้วทุนเราหมดนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินทุนนะครับ ที่จะเอามาเทรดชนะ 1 ครั้งเพื่อ recover get ไหมฮะ <coughs> ดังนั้นนะครับ การตั้ง RR ที่มันสูงเกินไปนะครับ ก็เป็นดาบสองคมเช่นกันนะครับ ไปกันต่อนะครับผมไม่คำนึงถึง win rate ครับ ตรงนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าเกิดว่า win rate คุณต่ำนะครับผม อย่างที่บอกว่า win rate คุณต่ำนะครับ คุณก็ควรที่จะใช้ RR ที่มันสูงนะครับผม แต่ถ้า win rate คุณสูงนะครับผม ในการที่คุณใช้ RR ที่มันสูงนะครับ กับ win rate ที่มันสูงเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบนะครับ โดยทำให้กลยุทธ์คุณเพี้ยนครับผมคำว่ากลยุทธ์เพี้ยนคืออะไรนะครับ หมายถึงว่าในสิ่งที่เราเทรดเนี่ย win rate มันสูงนะครับ เพราะว่าเราเก็บนะครับ RR สั้นๆ แต่พอเราปรับไปเก็บ RR ไกลๆนะครับผม win rate มันจะลดลงแน่นอนนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรานะครับผมเขาเรียกว่าระบบรวนนะครับ กลยุทธ์ที่เราวางมาเนี่ยมันรวนนะครับ ก็อยากจะให้คำนึงถึงความ make sense นะครับว่าถ้าเราใช้ RR ที่มันสูงนะครับ ใช้ win rate ต่ำได้ แต่ถ้าเราใช้ win rate ที่มันสูงนะครับ ใช้ RR ต่ำได้ โอเคเนาะ นะครับข้อสุดท้ายนะครับเป็น basic เลยนะครับ คือไม่รักษาวินัยในการเทรดนะครับผมอย่างที่บอกนะครับว่า RR นะครับมันคือการเปรียบเทียบนะครับมันคือการเปรียบเทียบระหว่าง อัตราที่เราจะได้กำไรนะครับกับความเสี่ยง ซึ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ คือการเจอความโลภของตัวเองนะครับผมสมมุติเรานะครับมีทุนอยู่ 1,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเรายิ่งใช้ RR สูงนะครับผมโอกาสที่เราจะเด้งทุนตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ สมมติ RR 1ต่อ 10 เทรดทุน1,000เหรียญแล้วเรา all in เนี่ยนะครับโอ้มันอาจจะกลายเป็นหมื่นเหรียญเลยก็ได้นะครับ แต่การทำแบบนี้นะครับผมมันก็มีผลเสียนะครับ ผลเสียของมันนะครับ คือทำให้เรานะครับผมเกิดการโลภนะครับ ไม่รักษาวินัยในการเทรดสุดท้ายนะครับ psychology เราพังนะครับ พอจิตวิทยาเราพังนะครับ ผม mindset พังนะครับ การเงินระบบการเงินก็พังนะครับ แล้วกลยุทธ์ก็จะพังตามไปด้วยนะครับ ดังนั้น ผมนะครับไม่ได้บอกว่า RR แบบไหนนะครับดีที่สุดแต่ผมนะครับอยากจะให้ทุกคนดูพฤติกรรมของตัวเองนะครับและเอาไปปรับใช้เพื่อยกระดับประสิทธิภาพกลยุทธ์ของตัวเองให้ออกมาดีที่สุดโอเคเนาะ สรุปนะครับผมการเข้าใจ RR และ Win Rate นะครับช่วยคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้นะครับในระยะยาวได้นะครับ ถ้าคุณเข้าใจถึงแก่นแท้ของมันนะครับ รู้เขารู้เรารบ100ครั้งชนะ100ครั้งนะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ